สวัสดีครับทุกคน ในครั้งก่อนนะครับเรามาเรียนรู้กันเรื่องของการสร้างเพจนะครับ เพื่อนำเพจเนี่ยไปต่อยอดธุรกิจของคุณแล้วนะครับ แต่มาวันนี้เราจะมาสอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การสร้างบัญชีตัวจัดการธุรกิจนั่นเองนะครับ การสร้างบัญชีตัวจัดการธุรกิจนะครับ คือตัวที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการบัญชีหลังบ้าน ในการที่จะเอาไปเชื่อมโยงกับตัวยิงโฆษณา ตัวยิงแอด หรือจะให้คนอื่นๆนะครับ ที่เขาอยากจะมาช่วยเหลือเรา หรือเราจะไปจ้างคนอื่นมาช่วยเหลือเราเนี่ยสามารถจะมาจัดการเพิ่มเติม แบ่งแยกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เรามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเราจะเข้าสู่ตัวจัดการธุรกิจได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวจัดการธุรกิจนะครับ วิธีที่มิกแนะนำแล้วก็น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จะเป็น Google Chrome หรือจะเป็น Internet Explorer หรือจะเป็น Safari ได้หมดเลยนะครับ และเราก็พิมพ์คำว่า business.facebook.com/overview นะครับ business.facebook.com/overview นะครับ ตามนี้เลย ถ้าใครที่พิมพ์ไม่ถูกนะครับ ในลิงก์ด้านล่างของ YouTube เราจะใส่ในรายละเอียด description เอาไว้ เป็นลิงก์นี้แหละ ให้คุณกดจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าตัว business.facebook.com/overview จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ชื่อว่าตัวจัดการธุรกิจ แล้วก็ทางด้านบนนะครับ ขวามือนะครับ จะมีคำว่าสร้างบัญชีเป็นตัวสีฟ้าๆ เรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าสร้างบัญชีตัวจัดการธุรกิจ ให้เราตั้งชื่อธุรกิจนะครับ สมมติว่ามิกตั้งชื่อว่าออนไลน์นะครับ Marketing Guru นะครับ ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเรารวมถึงอีเมลนะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับ สมมติว่าใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดส่ง เมื่อกดส่งไปนะครับ จะมีอีเมลแจ้งไปที่เมลของเรานะครับ เราก็ไปเช็คในอีเมล เพื่อที่จะยืนยันว่าเราต้องการสร้างบัญชีธุรกิจที่ผูกกับ Facebook ของเรานะครับ ย้ำอีกทีว่าเราต้องกดส่งนะครับ แล้วก็จะมีอีเมลไปที่กล่องอีเมลของเรา เราก็เข้าไปเพื่อกดยืนยันที่จะสร้างตัวจัดการบัญชีธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ตัวจัดการบัญชีธุรกิจของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาของบัญชีของเราครับ เมื่อเราทำการตั้งบัญชีธุรกิจเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีของเรานะครับ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะจัดการได้หลากหลายมากนะครับ เมนูที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายตรงนี้ อย่างแรกที่มิกอยากจะให้ดูก่อนก็คือเรื่องของการจัดการผู้คนนะครับ การจัดการผู้คนเนี่ยหมายความว่าในบัญชีตัวนี้นะครับ สมมุติว่าบัญชีธุรกิจเนี่ยก็คือคล้ายๆกับเป็นบริษัทหรือเป็นออฟฟิศหนึ่งนะครับ เราอยากจะให้ใครเนี่ยเข้ามาจัดการในพื้นที่ตรงนี้บ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าต้องมีเรา1คนและคนที่เหลืออื่นๆนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ เพิ่มนะครับ แล้วเขาจะให้เราเนี่ยสามารถส่งอีเมลเพื่อเชิญคนคนนั้นนะครับ ที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ช่วยเรานะครับ หรือเป็นเจ้าของร่วมกับเราเป็นผู้ดูแลเนี่ยในบัญชีนี้ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะให้เขาได้รับสิทธิ์แค่พนักงาน เราก็ติ๊กตรงข้อนี้ แล้วก็ใส่อีเมลของเขานะครับสมมุติมิกจะใส่ให้ดูนะฮะ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดถัดไปได้เลยนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยมาเป็นพนักงาน แต่ถ้าเราบอกว่าคนคนนี้อยากจะให้เป็นแอดมินเลย เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เปิดออกนะครับ ซึ่งพอเปิดออกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะให้คนคนนี้เป็นถึงขั้นผู้จัดการดูแลทั้งหมดนะฮะในตัวธุรกิจนี้ได้ ที่สำคัญนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ตัวเลือกขั้นสูงเนี่ยจะเป็นการแยกย่อยลงไปอีกว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างเช่น วิเคราะห์ทางด้านการเงิน ถ้าต้องการก็กดเปิด ถ้าต้องการให้เขาเนี่ยแก้ไขบัญชีทางการเงินได้ก็ให้เปิดไว้ หรือจะเป็นคนที่สามารถเอาข้อมูลนะครับ เชิงลึกต่างๆ ข้อมูลที่เกี่ยวกับการเอาไปทำเว็บไซต์ของเพจธุรกิจเราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ก็ให้เปิดตรงนี้ด้วยครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่านี่คือการตั้งค่าที่เราจะมอบหน้าที่ให้กับบุคคลคนนี้ก็กดถัดไปได้เลย จะมี การแจ้งเตือนนะครับไปถึงอีเมลของคนคนนี้นะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยเปิดอีเมลขึ้นมา แล้วก็กดยอมรับในการเป็นผู้จัดการดูแลธุรกิจนี้นะครับอันนี้มิจะขอกดยกเลิกไปก่อนนะครับ นอกจากการเพิ่มผู้คนนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการจัดการบัญชีโฆษณาครับ ในตัวหนึ่งธุรกิจเนี่ยเราสามารถจะมีบัญชีโฆษณาแยกย่อยลงไปได้อีกหลาย ๆ บัญชีโฆษณานะครับ พอเรามาที่บัญชีโฆษณานะครับ ก็สามารถกดเพิ่มได้ครับ เราจะเป็นบัญชีโฆษณาที่มีอยู่แล้ว เราอาจจะมีบัญชีโฆษณาหลาย ๆ ที่ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีบัญชีโฆษณาส่วนตัว หรือบัญชีโฆษณาของเอเจนซี่ต่างๆ เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงเราสามารถ ขอสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีโฆษณาอื่น ๆ ได้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือถ้าใครยังไม่มีบัญชีโฆษณานะครับ ให้กดสร้างบัญชีโฆษณาครับ การสร้างบัญชีโฆษณาเราก็ใส่ชื่อลงไปเลยครับ ว่าจะให้บัญชีโฆษณานี้ชื่ออะไร สมมุติมิกต้องการตั้งไว้ว่านายมิก รับยิงแอดแบบนี้นะครับมิกก็ใส่ลงไปแล้วก็ตั้งเวลาเป็นโซนเอเชียเงินสกุลเงินนะครับขอเป็นสกุลบาทและกันจะได้ไม่ต้องยากในการคำนวณนะครับแล้วก็กดถัดไปครับเมื่อกดถัดไปเนี่ยมันก็จะถามว่าเราต้องการเอาบัญชีธุรกิจนี้บัญชีโฆษณานี้ไปผูกกับธุรกิจไหนนะครับซึ่งมิกคิดไว้แล้วว่าจะต้องเอาไปผูกกับธุรกิจตัวนี้ที่มิกตั้งเอาไว้ก็คือภาคินยิงแอดนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเลือกข้อด้านล่างนะครับมันจะเป็นการเอาบัญชีโฆษณาไปผูกกับธุรกิจคนอื่นนะครับก็สามารถที่จะเลือกใส่ ID ธุรกิจของพวกเขาได้ซึ่งถ้าหากว่าตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะเลือกเป็นข้อบนมากกว่านะครับเพราะเราเปิดธุรกิจนี้มาเราก็ต้องใช้บัญชีนี้ใช่ไหมก็กดสร้างครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับตัวบัญชีโฆษณาตัวนี้เนี่ยก็จะถามว่าต้องการให้ใครมาเป็นคนจัดการซึ่งแน่นอนว่าในบัญชีธุรกิจตัวนี้มีแค่มิคนเดียวนะครับมิก็กดให้นายภาคินนี่แหละเป็นผู้จัดการทั้งหมดเลยนะครับทั้งแคมเปญประสิทธิภาพนะครับการจัดการบัญชีโฆษณาต่างๆนะครับเปิดให้หมดแล้วก็กดกำหนดครับ นะฮะแล้วก็เพิ่มข้อมูลการชำระเงินครับ สักครู่นะครับเมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มข้อมูลการชำระเงินต่างๆนะครับสกุลเงินตรงนี้สามารถแก้ไขได้แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะเลือกเป็นสกุลไทยสกุลบาทไทยนะครับแล้วก็เรื่องของการใส่เลขกำกับข้อมูลธุรกิจต่างๆนะครับเรื่องกับภาษีถ้าหากว่าใครมีเป็นบริษัทจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับมีการออกใบกำกับภาษีก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะยิงเป็นแบบส่วนบุคคลธรรมดานะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการออกใบกำกับภาษีหรือเลขผู้เสียภาษีต่างๆนะครับก็สามารถเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมีตัวเลือกให้คุณ2ตัวเลือก1ก็คือผูกเป็นบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับหรือจะเลือกเป็นบัญชี PayPal ก็ได้แต่เบื้องต้นมีแนะนำว่าให้เลือกเป็นบัญชีเดบิตหรือเครดิตจะง่ายที่สุดนะครับติ๊กเลือกข้อนี้ครับแล้วก็กดถัดไปครับ เมื่อกดถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนปกติเลยของการเพิ่มข้อมูลบัตรเครดิตคือให้ใส่ชื่อบนบัตรนะครับอย่างเช่นมิกใส่เป็นภาคีนโอเค นะครับ นี่คือชื่อบนบัตรนะครับส่วนหมายเลขบัตรนะครับอันนี้มิขอสมมุติให้ดูเนาะว่ามันต้องใส่แบบนี้นะครับวันเดือนปีที่หมดอายุบนบัตรก็จะเป็น0326อย่างนี้นะครับ CVC ก็สมมุติว่าเป็น987แล้วกันอันนี้ผมสมมุติให้ดูนะฮะ90110แบบนี้แต่อันนี้ข้อมูลมันผิดนะถ้าใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับมันก็จะสามารถกดบันทึกได้ครับเมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับข้อมูลการชำระเงินของเรานะครับมันจะมาอยู่ที่ด้านซ้ายตรงนี้ครับตรงที่เขียนว่าวิธีการชำระเงินเมื่อกดไปดู นะครับ กดไปดูก็จะมีข้อมูลชำระเงินขึ้นมาแต่ว่าอันนี้มิกไม่ได้ใส่เข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูที่ข้อมูลตรงนี้ครับบัญชีเขียนว่าเพจนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาบอกนะครับว่าบัญชีธุรกิจตัวนี้เนี่ยจะไปทำงานกับเพจไหนบ้างเบื้องต้นเราเพิ่มผู้คนไปแล้วนะครับเราเพิ่มบัญชีโฆษณาไปแล้วนะครับเราเพิ่มการชำระเงินไปแล้วก็ต้องมาเพิ่มว่าตกลงจะให้บัญชีธุรกิจตัวนี้ไปยิงแอดที่เพจไหนก็กดที่เพิ่มครับจะมีการเพิ่มเพจนะครับที่เราสร้างเอาไว้อยู่แล้วหรือจะขอเข้าถึงเพจอื่นๆนะครับที่เราจะไปจัดการโฆษณาหรือจะเป็นสร้างเพจใหม่กรณีนี้ให้เลือกเป็นเพิ่มเพจนะครับแล้วเราก็เอาชื่อของเพจของเรานะครับมาใส่ตรงนี้มิกสมมุติว่ามิกใส่เป็นตัว เดี๋ยวนะ มีไหมอันนี้นะครับเป็นเพจที่มิกสร้างไว้นะครับอันนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพจ นะครับ อ๋อตัวนี้มีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมลองอีกอันหนึ่ง น่าจะเพิ่มไปแล้วแล้วมันซ้อนกันนะครับตัวน่าจะเพิ่มซ้อนกัน โอเคเมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเพจเนี่ย นะครับโผล่เข้ามานะครับโผล่เข้ามาให้เราเห็นเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะต้องเป็น ผู้ที่เป็นแอดมินเพจนี้นะครับและเราก็ต้องมีบัญชีนะครับมีการตั้งค่าต่างๆซึ่งถึงจะสามารถใช้งานยิงแอดในเพจนี้ได้ อย่าลืมนะครับว่าการเพิ่มเพจเข้ามาเนี่ยเราต้องเป็นแอดมินในเพจนี้ด้วยอย่างเช่นตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับต้องรอให้ผู้ดูแลเพจนี้เป็นคนอนุมัติทางอีเมล พอดีมิกไม่ได้เป็นแอดมินเพจนี้นะครับมันก็เลยขึ้นว่ายังเป็นการส่งคำขอรออนุมัติอยู่แต่ถ้าเราเป็นแอดมินเพจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมันจะขึ้นว่าเราเนี่ยเป็นแอดมินเพจนี้แล้วก็สามารถยิงแอดได้เลยนะครับโอเคก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับแต่ละท่านถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อมาถามกันได้นะครับเบื้องต้นในการตั้งบัญชีธุรกิจบัญชีโฆษณามีข้อมูลตามนี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ